รายการต่อไปนี้จัดอยู่ในประเภทรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
SME ชี้ช่องรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์ทาง NBT นะครับกับรายการที่สรรหาเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวง SME มานำเสนอต่อท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับกับรายการ SME ชี้ช่องรวย ซึ่งรายการของเราได้รับการสนับสนุนจากสสวนะครับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผู้ที่เป็นเพื่อนเคียงคู่กับ SME ไทยมาโดยตลอด
SME ชี้ช่องรวย
ช่วงธุรกิจพอเพียง สนับสนุนโดย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงธุรกิจพอเพียงวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาถึงจังหวัดอยุธยาครับมาเยี่ยมชมธุรกิจหนึ่งครับเป็นธุรกิจผลิตเครื่องสำอางสมุนไพรนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับผม จนถึงทุกวันนี้นะครับผมบริษัทนี้ได้ดำเนินธุรกิจมายาวนานกว่า 17 ปีแล้วนะครับบริษัทที่ผมพูดถึงนี้คือบริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรดร.สาโรชจำกัดครับเป็นไงครับฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารกันถึงจังหวัดอยุธยานะครับมาดูซิว่าเขามีวิธีคิดวิธีบริหารงานอย่างไรครับถึงทำให้บริษัทของเขานะครับสามารถเติบโตและอยู่ยั่งยืนยาวนานจนได้ถึงทุกวันนี้ครับ ถึงแล้วครับที่นี่แหละครับบริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรดร.สาโรชจำกัดครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบมาพบใครคะ
มาพบดร.สาโรชครับ
อ๋อคุณเอกใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผม
อ๋อเชิญด้านบนเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับ เป็นยังไงบ้างครับเดินทางลำบากไหม
อ๋อไม่เลยครับมาง่ายนิดเดียวเลยครับ
หายากไหม
ไม่ยากครับผม
อ่าครับ
แหมได้ยินชื่อของดร.สาโรชมานานมากเลยนะครับผมวันนี้ได้เจอตัวจริงนี่ยินดีมากเลยครับผม
ครับ หายินดีฮะ
เมื่อกี้เดินเข้าโรงงานมานะครับผมโอ้โหโรงงานใหญ่โตมากเลยนะครับ
เอาละครับเพราะว่ามันมีหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ
ครับ
มีทั้งโรงงานมีทั้งที่พักแล้วก็เฉพาะโรงงานเองก็มีอยู่สองโรงงานคือโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็โรงงานผลิตยาไทย
กว่าที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรดร.สาโรชได้นะครับทราบมาว่าจริงๆเองก็ต้องเริ่มจากบริษัทเล็กๆแล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็เริ่มต้นที่ค่อนข้างลำบากนะฮะทำงานกันสองคนนั่นเอง
สองคนเท่านั้น
<laughs> ครับ
มีใครบ้างครับพนักงานสองคนนี้
ก็มีผมแลบบอยที่ในห้องแลบมาช่วย
ผมเรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดย่อมขนาดเล็กขนาดจิ๋วจริงๆเลยนะครับ
จิ๋วจิ๋วจริงๆฮะ
ครับผม
แล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมีเครื่องบรรจุครีมเครื่องเดียว
และจากจุดเล็กๆเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยนะครับผมขยายพัฒนาออกมาใหญ่โตขึ้นมาได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วงานที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราค่อนข้าง จะวางแผนได้ค่อนข้างถูกต้องถึงแม้มันจะมีจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่ว่าเรามองไปข้างหน้าค่อนข้างไกลผมดูว่าเทรนด์ที่ประเทศเจริญแล้วแถวนั้นเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะกลับมาหาเรื่องของธรรมชาติเรื่องของสมุนไพรอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมคิดว่า แนวโน้มประเทศไทยก็จะต้องเป็นอย่างนั้นบังเอิญผมเป็นนักวิจัยที่ทำงานเรื่องนี้คิดเอางานวิจัยที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
และในช่วงเริ่มต้นเองนะครับผม
ครับ
ดรเองได้เจอกับอุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้างไหมครับเพราะจริงๆดรเองก็เป็นฐานจากนักวิจัยนะครับไม่ใช่นักการตลาดหรือว่านักธุรกิจมาก่อน
ครับ ครับจุดที่เป็นจุดสำคัญที่ผมเรียนรู้แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยก็คือเรื่องของการสร้างแบรนด์นอกจากจะเรื่องการสร้างแบรนด์แล้วเนี่ยการจัดตั้งองค์กรซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญเรื่องช่องทางการตลาดก็เป็นเรื่องที่ นักธุรกิจทุกคนจะต้องคิดเราเองเนี่ยเราเลือกช่องทางทางการตลาดโดยการขายตรงหลายชั้นใช้วิธีการ บอกต่อนะฮะขายถึงตัวผู้บริโภค แล้วก็เอาเรื่องของคุณภาพสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องเป็นทางนำการตัดสินใจทุกอย่างอยู่บนข้อมูลนั่นเป็นเรื่องของเป็นเหตุเป็นผล แต่เวลาทำตลาดมันเป็นศิลปะแต่หลักการของมันเป็นวิทยาศาสตร์
แล้วนอกจากเรื่องของปัญหาการทำการตลาดแล้วก็การจัดองค์กรแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆก็ผ่านช่วงภาวะเศรษฐกิจมาหลากหลายรูปแบบ
ครับ ครับ ใช่ฮะ
มีปัญหาในเรื่องของเงินทุนอะไรบ้างไหมครับ
ระยะเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ เรามีปัญหาหนักๆเลยคือเรื่องของเงินทุน ถึงมันจะเป็นวิกฤตแต่มันก็มีโอกาสเสมอเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวอีกครั้งครับเพราะยอดขายเราหดตัวลงเราลดลง การปรับองค์กรก็ต้องปรับใหม่ ทำให้มัน เล็กจิ๋วแจ๋วแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วเราเองช่วงนี้ช่วงหลังเนี่ยเราก็ ขาดเงินทุนพอสมควรเพราะว่าเราก็ต้องการปรับระบบที่เป็น network ของเราเนี่ยเอา ระบบ IT เข้ามาใช้เอาระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้เชื่อมโยงศูนย์ต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วประเทศของเราด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดก็โชคดีที่มี SME Bank มาช่วยเราตรงนี้นะครับก็ทำให้ระบบ network ของเราซึ่งตอนนี้เราเรียกว่า e-network เนี่ยนะฮะคือลิงก์กันด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแรงเมื่อระบบแข็งแรงเนี่ยเราก็ทำให้ลูกค้าเรากลับมานะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น
พูดถึงตัวพนักงานบ้างนะครับอย่างที่บอกว่าจาก2ตอนนี้มีเป็นร้อยกว่าท่านแล้วเนี่ย
ครับ
มีหลักการในการบริหารงานบริหารคนยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ SME นี่คือทำองค์กรให้แฟลตและสั่งการให้ฉับไวจากผมไปเนี่ยก็จะถึง ผู้จัดการแผนกเลยจากผู้จัดการแผนกก็จะไปถึง พนักงานที่ปฏิบัติการ นั้นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการสื่อสาร
ครับในส่วนของการผลิตนี่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดครับอยากชมไหมล่ะครับ
อยากสิครับผม
ยินดีฮะเชิญ
ครับผม
ครับครับ ลำบากเลยนะฮะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไร
ครับแหมเพื่อความสะอาดใช่ไหมครับ
แล้วนี่เป็นกฎของ GMP ฮะ Good
ครับ
Manufacturing Practice ซึ่งกำหนดโดยอย.นะฮะป้องกันการปนเปื้อน
ครับ
ของจุลินทรีย์ของสารอันตรายต่างๆที่เข้าไปปะปนในผลิตภัณฑ์เรายังได้มาตรฐานอีกอันหนึ่งคือ ISO
อืม
9001 เวอร์ชัน2000 นะฮะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเวอร์ชันอีกแล้ว
ครับ ครับแล้วในส่วนของการผลิตเนี่ยนะครับผมทางบริษัทเองนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตมากน้อยขนาดไหนครับ
มากกว่า 90% นะที่ภูมิใจก็คือว่าเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นโดยฝีมือคนไทย
และในส่วนของการสต็อกสินค้านะครับเพราะเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็วัตถุดิบนะครับผมตรงนี้เนี่ยมีการสต็อกไว้มากน้อยขนาดไหนครับ
ในเรื่องของวัตถุดิบทั้งหมดเลยเนี่ยเราใช้หลักของ just in time ผลิตเท่าไหร่ขายให้หมดนะฮะนั้นมันก็จะมีเงินทุนหมุนเวียนน้อยมาก
เรียกว่าเป็นวิธีการในการควบคุมต้นทุนการผลิตต่างๆให้พอดีพอดีพอดี
ครับครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็ต้องทำงบประมาณรายเดือนเลยให้มันมีกำไรออกมานะครับเพราะฉะนั้นตรงไหนที่จะลดต้นทุนได้ต้องทำนะฮะก็อยู่อย่างพอเพียงฮะมีกำไรน้อยหน่อยแต่ก็อยู่ได้
ครับผม
ยังไงก็ต้องเอาองค์กรไว้ก่อน
ครับและในส่วนของวัตถุดิบที่นำมาผลิตผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนะครับผมเอามาจากไหนบ้างครับ
วัตถุดิบที่เราใช้ผลิตเนี่ยเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะฮะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่เราปลูกเองเป็นส่วนใหญ่ นะครับเรามีสวนสมุนไพรที่ชัยบาดาลลพบุรีเราค่อนข้างทำงานที่ครบวงจรเรามีสวนสมุนไพรแล้วเราก็มีโรงงานสกัดสมุนไพรเอง
และในบริเวณรอบโรงงานเองก็มีสวนสมุนไพรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าบริเวณนี้มีเนื้อที่ประมาณ120ไร่ แล้วก็เราเองเนี่ยก็ปลูกสมุนไพรไว้ 3,000 กว่าต้นโดยประมาณนะฮะประมาณ300กว่าชนิด
300กว่าชนิดเลยนะครับในพื้นที่ตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ชักน่าสนใจแล้วครับชักอยากไปดูแล้วนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเชิญไปดูครับ เชิญครับนี่นะฮะสวนสมุนไพรเราครับ
อืมครับผม
ครับ
เอ๊ะอย่างที่บอกว่า300กว่าชนิดนี่ทั้งหมดนี่เป็นสมุนไพรไทยหมดเลยหรือเปล่าครับ
ทั้งหมดนะฮะเป็นสมุนไพรไทยแล้วก็เป็นสมุนไพรที่หายากสักวันหนึ่งพอสมุนไพรตัวหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นสวนสมุนไพรเปิดนะฮะให้ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาศึกษานะครับ
ครับ อืมโอ้โหเรียกว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้คนได้รู้จักกับภูมิปัญญาแบบไทยหรือว่าสมบัติที่มีอยู่ในแผ่นดินเราเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับครับอันนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำนะฮะเป็นเนอร์เซอรี่สำหรับ
ครับ
เพาะ พันธุ์กล้าไม้เล็กๆนะครับเนี่ยนะหายากนะครับต้นนี้พะพลึงแดงเขาจะใช้ใบเนี่ยใช้ใบเนี่ยเอาไปอังไฟแล้วก็ไปพันบริเวณที่ฟกช้ำดำเขียวอะไรเคล็ดขัดยอกเนี่ยก็จะหายหลายคนก็เอาไปพัฒนาเป็นครีมรูปครีมที่แก้ปวดเมื่อยอะไรพวกนั้น
อืม ครับ ครับ อืมครับผม
อันนี้ก็เป็นต้นฝางเสน
ครับ
ฝางเสนก็ใช้แก่นบำรุงโลหิต
ครับ
อันนี้ก็เป็นจวงหอมนะหรือเขาเรียกเทพพาโรที่เขาใช้กันก็คือเอาใบเนี่ยเอาไปใช้เป็นเครื่องเทศเขาเรียกใบกะวานเนี่ยครับ
มาฟังด็อกเตอร์พูดถึงเรื่องของสมุนไพรนะครับผมโอ้โหฟังแล้วรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของความรัก
ใช่ฮะ
ในการที่จะศึกษาหาความรู้ตรงนี้แล้วก็ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรมากเลยนะครับ
ครับ ผมค่อนข้างจะภูมิใจนะที่ได้มาทำงานเรื่องของสมุนไพร เพราะว่านี่คือภูมิปัญญาของบรรพชน ตอนนี้ในฐานะที่ผมจบปริญญาเอกทางด้านเภสัชศาสตร์นะก็เรียกว่าเป็นเภสัชสมัยใหม่นะ <laughs> ก็อยากจะต่อยอด ภูมิปัญญาของบรรพชน
ครับ
นะครับ อยากจะทำให้ยาไทยของเราได้มาตรฐานโลก แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปแข่งขันในตลาดโลกได้
และถ้าพูดถึงหลักการในการทำงานที่ดรเองนะครับยึดถือตั้งแต่ต้นไปถึงปัจจุบันนี้แหละครับ
คือถ้าเรื่องการค้าเนี่ยผมถือเรื่องความซื่อสัตย์นะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมซื่อสัตย์กับลูกค้า ของผมต้องการซื้อซ้ำผมขายคุณภาพ
ก็ถือได้ว่าเป็นหลักการที่ทำให้ธุรกิจตรงนี้นี่สามารถยั่งยืนมาถึงปัจจุบันนี้เลย
ครับ ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับทุกวันนี้ก็มีความสุข
ดรได้นำเอาหลักเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจของความพอเพียงเนี่ยนะครับผมมาปรับใช้ในการทำธุรกิจบ้างไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วผมทำธุรกิจ ในลักษณะเศรษฐกิจพอเพียงมาตลอด
ครับ
นะฮะก็คือผมไม่ใช่นักธุรกิจที่บุกไปข้างหน้า ด้วยความเป็นเหตุเป็นผลของผมเนี่ยผมทำธุรกิจโดยวิธีการปกป้อง พอมีพออยู่ไม่โลภมาก อยู่ให้ได้โดยที่มีกำไรบ้าง นะฮะไม่ต้องมากแต่ให้อยู่ได้นะอย่างน้อยก็คือว่าเราได้ดูแลผู้คนที่อยู่ในองค์กรของเราให้มีความสุข
คุณผู้ชมครับในทุกธุรกิจนะครับผมต้องมีการพัฒนาและก็เติบโตนะครับแต่การพัฒนาและเติบโตนั้นนะครับต้องเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงซึ่งธุรกิจของดร.สาโรชเองนะครับก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนครับว่าแม้ว่าจะทำธุรกิจอย่างระมัดระวังนะครับผมแต่ก็สามารถที่จะเติบโตแล้วก็ยั่งยืนต่อไปได้ครับครับวันนี้ครับต้องขอบคุณดร.สาโรชมากนะครับที่เกียรติมาร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับ
บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรดร.สาโรชได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจ โดยการนำความรู้ทางด้านการวิจัยผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เป็นสมุนไพรไทยจนปัจจุบันได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและยังมีการจัดการในองค์กรการบริหารการจัดการทางด้านสินค้า การจัดการทางด้านโลจิสติกส์การจัดการทางด้านบุคลากรที่มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนปัจจุบันทำให้ ธุรกิจของผู้ประกอบการมีการเจริญเติบโตจนสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางด้านเศรษฐกิจมาด้วยดี
SME ชี้ช่องรวย
ก่อนจากกันนะครับต้องขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากบางโพเดคคอร์นะฮะสนใจติดต่อสอบถามบางโพเดคคอร์ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับปิดท้ายวันนี้นะครับด้วยนิตยสาร SME Today ฉบับเดือนเมษายนนะครับกับการสำรวจธุรกิจเชียงใหม่ปี 2551 แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจในเล่มนะครับสินค้าล้านนาเหยื่อโลกาภิวัตน์เสพศิลป์ ร้านกาแฟสไตล์อินดี้ธุรกิจวัฒนธรรมใหม่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่บนจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เวลาของ SME ชี้ช่องรวยหมดลงเพียงเท่านี้นะครับติดตามรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง NBT แห่งนี้นะครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
SME ชี้ช่องรวย